ทักทายมวลมิตรสหายทุกคนนะครับ วันนี้ก็ทำต้มเค็ม หรือพะโล้ก็แล้วแต่เนาะ ใส่หน่อไม้ด้วยนะครับ น่าจะขาดเต้าหู้ด้วยซ้ำไป ต้มมาเกือบนู่นละ เกือบ 2 ชั่วโมงเลยซ้ำนะฮะ ขาหมูนะฮะ ใส่หน่อไม้ใส่ไข่ด้วยครับผม จัดเต็มจัดหนักนะฮะ แล้วก็กากแตงครับผม ฮะ มีแตงแล้วก็ทำน้ำจิ้มนะฮะ เปรี้ยว หวานเค็มมันนะฮะ สามรสเลย ใส่ต้นหอมหน่อย จบข่าวนะครับผม กำลังจะเสร็จแล้วล่ะ ใส่หน่อไม้ด้วยนะ ชิมแล้วครับผม ได้สามรสพอดีอะ น่าจะออกเค็มนำหวานนิดๆ <coughs> นะครับผม มานะ มากินด้วยกันครับผม รับรองไม่ผิดหวังแน่นะฮะ พะโล้ต้มเค็มเวียงจันทน์นะครับผม มากินด้วยกันนะ